มึงขู่พ่อเหรอฮะ มึงขู่อีกแล้ว นี่ อย่าขู่นะ อย่าขู่ โอเคมึงถ้ามึงขู่พ่อโอเคงั้นวันนี้มึงนอนนี่มึงไม่ต้องไปไหนกับพ่อเลย กูไปแล้ว ตามมาส่งน้ำหน้ากูหรือตามมาส่งเนี่ย ฮะ แม่ตามมาส่งน้ำหน้ามากกว่า นี่ กูขังตัวเองอยู่ข้างนอกเนี่ย สุดยอดเลย
ทำไงอะ ทำยังไงอะ นั่งแล้วนั่ง บอกพ่อครับผมสำนึกผิดแล้วครับอย่างนี้เลย <laughs> พี่ขบถอนหายใจ ทำไรโอ๊ต
ล้างขี้หมา
ภารกิจหลักล้างขี้หมา
อันนี้เป็นหอบเป็นทวน เป็นทวนอันนี้เป็นโล่เป็นโล่ โล่เอาไว้ลากนี่โล่ไว้ลาก ทวนเอาไว้เสือใส่นี่
แล้วเนี่ย
ฮะ
แล้วเนี่ย
อันนี้เสือก ใส่เข้าไปนู่นเลย ใส่ไปนู่นเลย ชอบเสียงพ่อนะ พี่ไอเลียงดิ
เชื่อว่าอะไรคะ
นั่นแหละที่ให้ทำมันแหละ ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
ดูมันเดิน
พี่กายไปแล้ว อ๋อโอเค
เมื่อกี้ท่าเดินอะไรของหนูอะคะ
ขี้เกียจเลยดิ อันดับหนึ่งของโลกาเลยเนี่ยตัวนี้ มีสามีได้แล้วเราตุ๋ยพอได้แล้ว
หวงเดี๋ยวนี้หวง
ฮีสองมาแล้ว ฮีสองฮีสอง
ไหนขอดูฮีทหน่อยค่ะ
ฮะ
ขอดูฮีทหน่อยค่ะ
นั่นแหละฮี สองมาแล้วนี่
ไม่เอาพอแล้วเปิดไปแล้ว โอ้ต้องมานั่งฝั่งนี้นะเพราะตรงนั้นมันร้อนแดดมา
โอ้หยอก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  ไอหมา หยอกหยอก
ทำแหล่พี่ ทำแหล่
ที่สุดผิด โอ้โหข้างนี้เยี่ยม แต่ข้างนี้โอ้โห โสโครก ไม่เคยเช็ดเลยใช่ไหมเราอะ จึงหนึ่งหนึ่ง จึงหนึ่งหนึ่งโป๊ะ
งับแมลงวันเล่น
ก็เคยคิดแล้วโหไม่สวย
คุณผู้ชมยังไม่ subscribe กับข่าวบันเทิงเนี่ยตามไปแซ่บกันต่อที่เพจ Facebook ของวันบันเทิงนะคะ
ไม่ใช่หมาเป็นเต่า
แปลงร่าง
เออแปลงร่างเป็นเต่า เคี้ยวใช่ไหมเนี่ย อันนี้มันกินแล้วมันเล่น
เหมือนเล่นนะ
กินจริงๆอร่อย
มันเคี้ยวแล้วมันบด
เคี้ยวไม่ออก
เอาผ้าออกให้หน่อยได้ไหม จะกินผ้าเข้าไปด้วยน่ะ ขยันที่สุด ดูสภาพผักบุ้งนะฮะ อ่ะพี่กบเห็นแล้ว อ่ะคืน
กินบ่ ออกมาที่เหลือง
กินแล้วดังหักเด้อ เดี๋ยวผมมีดังเด้อ เอาอีกบอก
เอาลาบด้วยลาบด้วย
เอาบอก
เอาลาบด้วย จะได้มีลาบ กินก๋วยเตี๋ยวไม่มีลาบ มันกินได้นะเราก็ขายไปนะ ไปหมักเละเทะ โอ้โห ให้มันกินทีเล็กดิ
โอ้ ย
ให้มันกินทีเล็ก
อะไรของมึงวะ
ข้าวเหนียวสองปั้นกลายเป็นอย่างนี้เด้อ
เนี่ยมึงกินมึงเนี่ยกูสองปั้นมึงล่อกูกระจายเนี่ย
หนีความผิด หนีความผิดมานอนตรงนี้
ไปเว้ยเมื่อกี้ต้องจิ้มลาบต้องนั่งหน่อย
มันไม่ได้ไปแล้วกบอยู่นี่เดือนลูกกบรอก็มันเศร้าเลยแน่เลย
ตื่นด้วยความไวแสง
กลัวโดนทิ้ง
ทิ้งแน่เลย ต้องเศร้าแน่ๆเลยกบอยู่นี่เดือน
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะพี่ พี่มันไม่อยู่ฝั่งนี้ แต่ได้ยินเสียงอยู่อ๋อนี่ไง ขึ้นไหมเนี่ย
ไปไป
ไม่ไปปิดแล้วปิดประตูแล้วนะ
ปิดประตู
เอาเว้ย เอาเว้ย ขบอีกนิดนึงตีลังกาลงไปแล้วนะ
ล่วงแอกร้องเอ็งเหยียบแอบตายนะกูบอกให้
เออ
รวบเลยนะ
ดูยังอีก